จ้ามื้อนี้แม่ทองบ่ทันได้เมื่อบ้านค่ะฝนตกแห้ง กลับบ่ทันได้แม่ทองไปยามปลา ซิวค่ะปลาซิวน้อยลงลีปลาดอนค่ะ นี่ไปยามเทื่อแรกเลยค่ะนี่ได้มาบ่หลาย อันนี้กับปลาคอค่ะแยกออกจากกัน อ่าเดี๋ยวแม่ทองสิพาเลือกปลาเนาะค่ะเนาะ ให้พี่ให้น้องชมวิวนำ อ้าวปลาคอน้อยเต้นออกแล้วพี่น้องโอ้ย ไปละค่ะพี่น้อง อืมเบิ่งฝนตกค่ะบรรยากาศฝนตก อืม โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว โอ้ยปลาคอน้อยเต้นออกพี่น้องเอ้ย เต้นออกหมดล่ะ เลือกปลาซิวน้อยหมกพี่น้อง กล้องก็อยากใส่อยู่เด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเด้อ ตั้งกล้องจักบาทก่อน นั่งเลือกปลาซิวอยู่อยู่เฮือนน้อยป้าดอนค่ะนี่ อ้าวบ้านนี้ อ่าเบิ่ง เบิ่งวิวเบิ่งธรรมชาตินำเด้อพี่น้องเด้อ อ่า นี่เฮือนน้อยป้าดอนค่ะ ฝนตกพี่น้องเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ มาเลือกปลานำแม่ทองเด้อนี่ปลาค่ะ เอาเอาจัง จังนี่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กล้องกับว่านี่ซ้ายหน้าซ้ายหลังอยู่ย่านพี่น้องรำคาญ บ่นี่ให้แม่ทองกล้องกับว่าอันนี้ปานใดฝนก็ตก เดี๋ยวจังไดกับแม่ทองสิมาเลือกปลาขาวหมก สู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านป้าดอนค่ะ ทำไมในเมื่อค่ะฝนตกแห้งเพิ่นว่าน้ำท่วมสะพานว่าซั่น ก็สิเมื่อทางไหนมื้อนี้ ค่ะค่ะจังใดก็ขอจบคลิปนี้ไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่ทองไอ้เลือกปลาอีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ยังไดก็แม่ทองก็สิ เอามานำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า